ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบามบามรีเอ็กอีกครั้งนะคะ วันนี้มากันแบบเหมือนหน้าสดนะคะ เพราะว่าวันนี้ลงกันแดดดีเซ่นะคะ กับ Glowing Face Primer ของ โอ ดี บี โอ ผสมกัน มันก็จะได้หน้าแบบนวลๆเงาๆอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นรูปปกแล้วนะคะบามจะมารีวิวของจากแบรนด์ lovepotion นั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันสอยเองนะคะจาก ซี เจ ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ที่แบบดิฉันชอบเดินมากๆ ตอนนี้ไม่เดินโลตัสไม่ไม่เดินโลตัสเอ็กซ์เพรสไม่เดินเซเว่นเซเว่นแล้วนะ คือแบบรู้สึกว่าเข้าไปใน ซี เจ แล้วเหมือนหลุมดำอ่ะ เพราะว่ามันมีทุกอย่าง มันมีเครื่องสำอาง มันอาจจะไม่อัปเดตเท่าเซเว่นอะไรเงี้ย มันมีเครื่องสำอาง มีพวกของ gift shop มีขนมที่แตกต่างจากร้านรวงอื่นๆ มีน้ำมีอะไรเยอะแยะไปหมดซึ่งส่วนซึ่งวันนี้เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันสองวันก่อนดิฉันก็เข้าไปใน ซี เจ จริงๆเห็นหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ ก็คือมี shelf เล็กๆของ lovepotion ตั้งอยู่เขาจะมีน้ำหอมนะคะ ที่เราเคยรีวิวกันไปใน ไอ จี Twitter Fanpage นะคะ ก็สามารถย้อนๆกลับดูได้นะคะ แล้วก็มีเหมือนเซรั่มซองของเขาครีมซองแคตัสอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่ามันตั้งอยู่แบบอันละอันสองอันเลยนะ น้อยๆ คือเหมือนแบบเป็น shelf เล็กมากๆเลยนะคะ แล้วดิฉันเนี่ยก็เล็งตัวนี้ไว้ก็เลยสอยมานะคะ คือชิงอันนี้เลยนะคะ เป็นจะคอลเลกชันน่าจะเป็นคอลเลกชัน Magic ของเขาอะนะคะ ก็จะมี Magic Blush Cream นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นบลัชดำของทาง lovepotion นะคะ เขามีอยู่สีเดียวนะคะ แล้วก็เป็น Magic Lip Oil นะคะ ซึ่ง Lip Oil ของเขาเนี่ยเคยเป็น My Favorite ของปาล์มด้วยนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆนะคะ วันนี้เราก็เลยสอยมาสองอันนะคะ อันนี้ปาล์มไม่แน่ใจราคาจะไม่ได้มีอันนึงร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ก็โอเคเลย ดิฉัน ดิฉันตลกตัวเองตรงไหนบ้าง มีตังอยู่เจ็ดร้อยเว้ย เข้า ซี เจ ปุ๊บ ออกมากูเหลือสองร้อยแล้วกูงงว่า เฮ้ย กูซื้ออะไรวะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่อันแรกคือ Magic Blush Cream นะคะ ซึ่งปามชอบมากเธอทุกคน อันนี้มีขนาด สองจุดแปดศูนย์ กรัม แปดสิบ กรัมนะคะ คือชอบแต่แพ็กเกจและดิฉันทำขาดนะคะ แล้วแบบว่ามันน่ารักรูปอะไรอย่างเงี้ยเขามีดามงดราม่าว่ามีความคล้ายคลึงกับแบรนด์ลากลาส ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันไม่ได้สืบดราม่านะคะ มันคล้ายคลึงยังไงอ่ะ หลายๆคนถ้าใครสืบดราม่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเหมือนกันหรือว่าเหมือนหมายถึงสีหรือเปล่า แต่ในความรู้สึกของปาล์มอะปาล์มรู้สึกว่าบลัชดำอะตั้งแต่เหมือนลากลาสออกมาแบรนด์อื่นๆก็ออกมาเยอะมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่ลากลาสอย่างเดียวที่ออกมาอะไรเงี้ย lovepotion ก็คงเป็นอีกแบรนด์ที่ออกบลัชดำมานะคะอ่ะกล่องน่ารักแล้วด้านในก็เป็นน่ารักเหมือนกันนะคะ เป็นเอ่อหัวใจแบบนี้แล้วก็มีชื่อแบรนด์ lovepotion มีดอกไม้ตรงนี้ด้วย ข้างหลังจะมีชื่อสีบอกนะคะ แล้วก็เปิดออกมาเนี่ยจะเจอกับบัตรดำที่มันจะมีความม่วงๆแล้วแหละ เพราะว่าเราใช้ไปแล้วนะคะเอ่อตอนที่มันมาอันครั้งแรกที่เปิดอ่ะมันจะมีความด้านแล้วมันรู้สึกว่าอุ้ยมันดูเป็นเนื้อด้านๆแต่พอเหมือนแบบละเลงเอ้ามันไม่ได้ด้านนี่หว่ามันจะเป็นความแบบเจลลี่เจลลี่อะนะแล้วก็อันที่สองเนาะอ่า Magic Lip Oil ซึ่งแบบปั๊มชอบอยู่แล้วนะคะ packaging แพ็กเกจง packaging อะไรสวยงามอร่ามชามมีความแบบเป็น magic magic อะไรเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ชอบเลยนะคะ สีคือสี Moonlight นะคะปั๊มเคยใช้เป็นสีแดงแต่ปั๊มจำชื่อไม่ได้แล้ว เปิดออกมาจะเจอแบบเนี้ยตารางคือตอนแรกเขาเปิดออกมาคิดว่าจะเป็นสีธรรมดา คือเขาใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆไปในแพ็กเกจด้วยนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะกูซื้อเองนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลิปด้านในก็จะเป็นลิปสีดำนะคะ แบบนี้กล้องโฟกัสซีเออนี่ค่ะ แล้วก็จะเห็นไหมว่ามี glitter glitter อ๋อกล้องกล้อง นี่นะคะ glitter เบาๆ แล้วแกดูความแบบความแพ็กเกจอะไอ้ความเขาเรียกว่าดีไซน์สกรีนอะไรเงี้ย มันมีความน่ารักเนาะเออน่ารักดูตลกตะแหล่อะไรเงี้ยวันนี้เรามากันแบบหน้าสดเพราะเราอยากจะใช้อันนี้ไปเลย ซึ่งปามใช้แล้วนะคะปามใช้แล้วสองวันที่ซื้อมาปามชอบมากอะเธอทุกคนปามชอบบลัชดำมากเลยอะเพราะว่ามันติดทนมาก คือใช้คู่กันแล้วโคตรติดทนคือแบบทาไปแบบมันติดทนเลยขนาดนั้นว่างงมากสำหรับบลัชดำนะคะลิปออยล์ก็ติดทนเหมือนกัน คือมันจะมีความแบบจุยซี่ตอนแรกในการลงเนาะแล้วพอแบบพอความจุยมันหายอ่ะมันเหลือเป็น stain ติดปาก ซึ่งแบบติดดีเกินอ่ะเดี๋ยวเราใช้อะไรก่อนดี ใช้เป็นลิปออยล์ก่อนก็แล้วกันนะคะลิปออยล์ก็เหมือนเดิมอ่ะเธอทุกคนมันก็จะเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นคือแบบราสเบอร์รี่เชอร์รี่สตรอเบอรี่คือแบบความเบอร์รี่อ่ะมันฟุ้งขึ้นมาชนจมูกเลยนะคะมันจะมีความดำที่ขอบปากนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันซูมก่อน เห็นปะเนี่ยมันจะขึ้นสีเลยนะคะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีความแบบจุยซี่เนี่ยเธอดูดิชอบมาก คืออันนี้เขามีขนาด สามจุดห้า กรัมอ่ะ แต่ว่าปามใช้ไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะ คือหมดไวมาก คือรู้สึกเฮ้ยทำไมหมดไวจังวะ คือใช้บ่อยอ่ะแบบชอบ ชอบความจุยซี่แล้วชอบความแบบสีมันระเรื่อระเรื่อสวยแบบเนี้ย เธอเมื่อกี้มันแบบปากเข้มมากเลยใช่ปะแล้วหน้าสดเนี่ย มันดูแบบหน้าสดที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงดี พอมีอันเนี้ยมันดูไม่ซีดไม่สดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นสีที่ดิฉันชอบนะคะอ่ะต่อมาเป็นที่บลัชดำกันบ้างนะคะ บลัชดำตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูสีก่อนนะ เดี๋ยวซอสเนี่ย มันจะออกเป็นความแบบมีความเหลือบๆม่วงๆอะนะคะ มันจะลงที่แก้มเลย ปาดไปเลย ก็ค่อยๆ ตบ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 เธอมันติดทนมากๆแบบตกใจอะว่าเฮ้ยเฮียติดทนอะไรขนาดนั้นนะกูงงคือบามอะเคยใช้บลัชดำแค่ยี่ห้อเดียวอะค่ะก็คือไอ้บลัชดำอะบามเคยใช้แบรนด์เดียวซึ่ง ซึ่งทิ้งไปแล้วอันนั้นอะมันจะสีเบาๆละเลื่อละเลื่อสาเหตุที่ทิ้งเพราะว่าไอ้แบรนด์นั้นอะพอพอทิ้งไว้ในตู้ใช่ปะพอทิ้งไว้ในตู้อย่างเงี้ยแล้วมันจะกลายเป็นสีเหลืองทองทองอะงงเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นสีแบบนั้นเรากลัวไงก็เลยทิ้งไปนะคะเธอดูดิมันสีแบบละเลื่อคือไม่ต้องแต่งหน้าเลยค่ะแบบประมาณเนี้ยออกจากบ้านแล้วดูเป็นผิวมากๆคุณใช้แค่นี้เลยซึ่งมันแบบทุกวันนี้สองวันเนี้ยใช้แค่นี้จริงๆเพราะว่าไม่ต้องการความแบบรองพื้นความอะไรอยากโชว์หน้าสดซึ่งปกติก็เป็นคนที่ชอบโชว์หน้าสดอยู่แล้วอะไรเงี้ยชอบมากเธอมันเป็นแบบ ละเรื่อความละเลื่อนะคะคือลงบนแก้มปาล์มเนี่ยมันจะดูเป็นสีแบบแดงแดงชมพูเนาะแต่ว่าตอนที่สวอชลงที่นิ้วมือเดี๋ยวสวอชลงอีกทีนึงเมื่อกี้เช็ดไปแล้วมันจะมีความอมม่วงๆหน่อยเห็นปะดูสีเห็นปะมันจะมีความอมม่วงๆแต่พอลงกับแก้มเราเนี่ยเป็นสีชมพูแดงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวลงซ้ำเห็นไหมนี่มันจะมีความม่วงๆแต่เขาบอกว่าเป็นค่า พี เอช เนาะเปลี่ยนตามพื้นอุณหภูมิผิวอะเนาะมันก็ตามนั้นแหละมันก็จะได้เป็นความแดงๆเนี่ยทำไมในกล้องมันดูแดงส้มดูยังดูสวยยังไงก็สวยอะเพราะว่าสีมันน่ารักอะไรเงี้ยเธอทุกคนประมาณเนี้ยเธอแล้วเธอใช้แบบไฮไลท์อะผสมลงไปด้วยอะไรเงี้ยไม่ต้องแต่งหน้าเนี่ยแบบใส่คอนแทคเลนส์แบบสีน้ำตรงสีน้ำตาลอะไรเงี้ย แล้วก็แค่ ไฮไลท์เบาๆพอค่ะ นี่แค่นี้เลยเธอ ก็จะดูเป็นแบบ สุขภาพดี ดื่มน้ำวันละแปด ลิตรอะไรอย่างนี้นะคะชอบอ่ะดูดิดูผิวดิ พอมีไฮไลท์แล้วผิวมันก็จะดูแบบมาล้างมาเหลืองเนี่ยเธอฉันชอบมากตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าความติดทนมันจะขนาดไหนแต่จะบอกว่าตัวนี้โคตรติดทนเลยแล้วปามามาลงที่ปากด้วยแต่วันนี้ไม่ได้เอาลงที่ปากนะเพราะว่าเราจะใช้ลิปออยล์ของเขานะคะซึ่งมัน มีความชุ่มฉ่ำมากเลยดิฉันปลื้มจิตปลื้มใจมากๆเลยเธอไปซื้อเถอะถ้าใครมี ซี เจ ก็ลองเดินดูถ้าใครไม่มีก็ดูใน Shopee Lazada TikTok โอ้เยอะแยะเขามีขายนะคะมีตัวแทนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างเติบโตไปในทิศทางที่ดีเนาะจากที่เขาตอนแรกเขาลงเล่น skincare เสียส่วนใหญ่ตอนนี้เขาก็มาฝั่ง makeup แล้วก็ฝั่งน้ำหอมด้วยอาจจะมีดรามงดราม่าอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบรนด์ไทยแบรนด์ lovepotion ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ สมควรที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนไทยด้วยกันนะคะ วันนี้ปาล์มลาไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปาล์มด้วย ตามมาในโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะ รีวิวจ้า by ปาล์ม Twitter หรือ ไอ จี แอดปาล์มเองนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นนั่นเองนะคะ ใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยรายได้จะส่งตรงถึงปาล์มหรือจะ donate ผ่านพร้อมเพย์โดยตรงก็จะกราบขอบคุณมากเลยนะคะ หรือจะดูโฆษณาทุกๆชิ้นก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้เช่นกัน วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย